ลงมาแล้วครับ เชฟโรเลต แคปติว่านะครับ C140 นะครับ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะครับอาการเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่ง เดี๋ยวจัดการซ่อมให้ครับอันนี้ยกมาจาก ชลบุรีพนัสนิคมนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งนะครับอันนี้ เกียร์ออโต้ 4 wheel นะอันนี้ 4 wheel ครับ 4 wheel
จะใส่กัน
เดี๋ยวไปไว้ถัดนู่นเลยถัดนี้
เจอรถเข็นมา เอา
สนใจซ่อมเกียร์ออโต้เชฟโรเลตแคปติว่านะครับ ทุกรุ่นครับทุกรุ่นเชฟโรเลตทุกรุ่นนะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ อันนี้เป็น C140 นะครับอาการเกียร์ เข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งนะเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งยกมาจากพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวจัดการให้อันนี้เครื่องดีเซล 4 wheel ออโต้ 4 wheel เครื่องดีเซลนะครับ
มายก
เดี๋ยวเรา
จับไว้นะจับไว้นะรอก่อน
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก หันหน้ายืนนิ่งๆหันเกียร์ออกมา
หน้าเรา ดู2 นิ้วนะ ดูที่พอแล้วเพราะมันที่ต้องเส้น
อเมริกาก็สนใจอู่เราอยู่นะเนี่ยเขาบอกช่างเก่ง <laughs> 20 บาท <laughs>